ให้พ่อบ้านเนี่ยมาสู่เรานะอิหมัม คุตบะห์เรียกร้องให้ผู้ชายมาละหมาดฟัรดูที่มัสยิดนะครับ การที่ผู้ใหญ่มี มีลูกหรือหลาน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน การที่ผู้ใหญ่มีลูกหรือหลานที่เกิดใหม่อ๋อ แล้วซื้อกำไลกระดิ่งทองทองแดงมาใส่ข้อเท้าเด็กอันนี้เป็นการปฏิบัติทางความเชื่อหรือเปล่าครับ แบ่งเป็นสองประเด็น เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย ได้ข้อเท้าแหละได้แต่ต้องไม่มีกระพวน ไม่เอากระดิ่ง เพราะอะไร เพราะกำไลข้อเท้าแบบไม่มีกระดิ่งก็มีแต่เราไม่เอาไง เราอยากกันมีกระดิ่งอันนี้เราไม่เอานะครับ ถามว่าเอาถ้าเกิดลูกมันไปนู่นเอามันทารกเนี่ยมันจะไปไหนอะ เชือกผูกมันก็ได้เอาเอาเชือกผูก นะอืมนะครับ ฉะนั้นมีความเชื่อไหมไม่มีความเชื่อแต่เด็กผู้ชายเอา กำไลมาใส่นี่ผิดไหม ผิดเพราะผู้ชายห้ามสวมไลเลยครับ อ่ะส่งมาเลยครับ ส่วนมากผู้ชายคนภาคใต้อ๋อ เอาวะเราเราภาคใต้แล้วก็พูดถึงคนภาคใต้กันแล้วกันนะ ไม่ค่อยช่วยภรรยาทำงานบ้านชอบมองข้ามในส่วนนี้ขอคำแนะนำขออาจารย์หน่อย เผื่อว่าสามีจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเอาแล้วก็ไปทางไหนต่ออีก อ่า ก็ภรรยา ทางใต้ก็อาศัยปากโต๊ะครูด่านะอืม พูดเล่น ผมว่าไม่เกี่ยวกับภาค เป็นทุกที่อะครับ ส่วนใหญ่สามีจะไม่ค่อยช่วยทำงานบ้านอันนี้เรื่องจริง อันนี้เราต้องช่วยด้วยนะ เอ่อ พี่น้องรู้ไหมว่า เอ่อมีหลายคนนะครับ มีหลายคนบางครั้งเป็นโต๊ะครูด้วย ไปจ่ายตลาดเองอะ ไปจ่ายตลาด บางทีก็ไปกับภรรยาหรือบางทีก็ไปคนเดียว อันนี้น่ารักมากนะครับนี่ไง ไม่ใช่โอ้ยเราเป็นผู้ชายเป็นสามีเราต้องยิ่งใหญ่เอาแกนไป อ้าวแล้วแล้วนบีกับเราเนี่ยระดับไหน เห็นยัง ต้องช่วยภรรยาด้วย เช่นภรรยาทำกับข้าวอยู่ลูกร้องไปอุ้มลูกไปไกวเปลูกพาลูกเดินเอา เรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเป็นเรื่องใหญ่ไม่งั้น หะดีษนบีไม่มาแบบนี้ นะช่วยกันอย่าว่าแต่สามีคนภาคใต้ทุกภาคใต้เลยครับทุกภาคก็จะมีนิสัยแบบนี้ สมัยก่อนเราได้ลายจากคนคนโบราณนะว่าผู้ชายจะต้องเป็น เจ้าขุนมุนนายเจ้าใหญ่ในโตมันมีเรื่องของทาสไง ไม่ไม่เกี่ยวกับอำมาตย์กับไพร่ไม่เกี่ยวนะครับ แต่เราได้ลายมา ลายอันนี้ก็คือเรื่องของอะไรเรื่องความเป็นเป็นชนชั้นมาอันนี้มี เพราะคนโบราณคนไทยโบราณเนี่ยผู้ชายนี่จะต้องปกครองผู้หญิงปกครองทาสฉะนั้นอ่อนแอไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของคนในนู่นแต่เราเป็นมุสลิมเนี่ยหลักการอิสลามบอกว่าสามีให้ช่วยเหลือเก็บกวาด เท่มากนะถ้าสามีกวาดบ้านอยู่เราเป็นเพื่อนสามีไปถึงเฮ้อโอ้โห เราต้องชมเขาด้วยนะไม่ใช่บอกเฮ้ยทำไมอยู่บ้านเป็นแมวอ่ะโอ้ยไม่ได้เสียศักดิ์ศรี ไอ้นี่ไม่รู้ศาสนาอย่าเข้าบ้าน เอาคนดีๆเข้าบ้านนะอืมเข้าใจนะต้องช่วยกันนะครับ รากเหง้าของปัญหาชีวิตครอบครัวที่สำคัญที่สุดคืออะไร ถามแบบต้องบรรยายเป็นชั่วโมง นะวันหลังต้องคุยเรื่องครอบครัวรั้วรักอะไรประมาณนี้ อ่ามีหลายปัจจัยครับ แต่เอาปัจจัยเดียวนะ ปัจจัยเดียวเลยนะ ปัญหารากเหง้าน่าจะเป็นเรื่องมีภรรยาทั้งสามีและภรรยาไม่รู้ศาสนา เมื่อก่อนเลือกคู่เลือกยังไง ขอโทษเขาเปรียบเทียบว่าคำ ก้นไม่มีหางก็แต่งกันแล้วจริงไม่จริง ก็เรามาแบบบาละตัวก็เหมือนเหมือนกันไม่ละหมาดเหมือนกัน ผมไปสอนที่สันติชนเดินลงมามุสลิมะคนหนึ่งบอกอาจารย์สามีดิฉันไม่ละหมาดทำยังไง ผมถามนี้ ก่อนนั้นนี้ละหมาดไหม นี่ก็อึ้งไปนิดหนึ่งผมรู้เลยบอกนี้ คือผมเข้าใจนี่ก็เลยพูดว่าใช่อาจารย์เมื่อก่อนฉันกับสามีก็ไม่ละหมาดทั้งคู่ พอมาฟังบรรยายฟังซีดีฟังเทปเข้าใจศาสนาก็เลยเปลี่ยนแปลงมาละหมาดแต่สามีไม่มาละหมาดเห็นไหม พื้นฐานหลักเลยวันนี้สามีเข้าใจศาสนา แต่ก่อนมาด้วยกัน ไม่ไม่รู้ศาสนาด้วยกัน สามีเข้าใจศาสนาเปลี่ยนแปลงตัวเองภรรยาไม่คุมฮิญาบสามีนอนก่ายหน้าผากใช่ไม่ใช่ ภรรยาแต่ก่อนไม่คุมฮิญาบไม่ละหมาดเหมือนกันตอนนี้คุมฮิญาบละหมาด สามีไม่ละหมาดภรรยาก่ายหน้าผากใช่ไม่ใช่ นี่คือความเป็นจริงของสังคมเราเวลาเราแต่งงานในสมัยก่อนเราด้วยความนับสู่พอใจแล้วก็แต่งแต่ไม่รู้ว่าเขามีศาสนาหรือเปล่า เมื่อก่อนนี้จะร่วมหลับนอนมีดูอาเราอ่านกันไหม ก็ไม่อ่าน ข้างบ้านมันเลยแซวว่าไอ้ลูกไม่บิสมิลละห์ อ๋อลูกไม่บิสมิลละห์ แซวหนักนะเนี่ย ก็เราไม่รู้ศาสนาเหมือนกัน เมื่อเราไม่รู้ศาสนาก็แสดงเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้แต่พอรู้ศาสนาปุ๊บเข้าใจแล้วอีกฝ่ายไม่เข้าใจหานี่คือรากร้องอะครับทำไงให้ภรรยาคุมฮิญาบ ไม่คุมอยากสวยโชว์ชาวบ้าน ใครรับผิดชอบสามี ภรรยาออกนอกบ้านไม่คุมฮิญาบใครรับผิดชอบสามีบาปด้วย ภรรยาไม่ละหมาดสามีบาปด้วย เพราะอริยานผู้ชายเป็นผู้นำ บาปด้วยนี่นี่คือความเป็นจริง จริงอยู่วันนี้ภรรยาเข้าใจสามีไม่ละหมาด การที่สามีไม่ละหมาดภรรยาไม่ต้องรับผิดก็จริงอยู่แต่เรานอนกอดไฟนรกทุกคืนทุกคืนไหวเหรอ เออ ฉะนั้นเอาใหม่ ทำไมอะพี่น้องผมไม่เข้าใจอะ ทีวีเราก็มีสตังเรามีซื้อดาวเทียมสี่ช่องเปิดทั้งวันทั้งคืนดูซิว่าจะเข้าใจไหมจะเปลี่ยนไหม เราอายุกันปูนี้แล้วนะจะกลับไปหาอัลลอฮ์ไม่รู้เมื่อไหร่แล้วปีไหนก็ไม่รู้วันไหนก็ไม่รู้และยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังอยู่แบบนี้อยู่นบีบอกถ้าอายุหกสิบแล้วไม่กลับมาเตาบาตัวมืดแล้วนะอนาคตลำบากเลย หกสิบแล้วยังไม่เตาบาหกสิบแล้วยังไม่อาเกนบันเล็กอ่ะ <laughs> ยังไม่ละหมาดยังไม่อาเกนบันหกสิบแล้วนบีบอกมืดแล้วนะชีวิตเนี่ยลิบหลีลิบหลีแล้วคนอายุหกสิบนั้นต้องเข้าสู่เราแล้ว แต่หกสิบเนี่ยยังยังเมาหัวราน้ำ ยังไงหามย่อไปซีนาหน่อยเว้ย อะไรอ่ะ นี่จะตายอยู่แล้ว นี่แหละคือรากเหง้าที่แท้จริงฉะนั้นเอาใหม่มาเรียนศาสนาด้วยกัน เขามีบรรยายพากันไปฟังไปกันทั้งสามีภรรยาอย่าทีเดียวเชียวนะสามีขับรถไปส่งภรรยาแล้วตัวเองกลับมาอยู่กับนกกรงหัวจุกอย่านะ ไปทั้งคู่ อย่าส่งสาภรรยาไปแล้วฉันเจ๋วแล้วหรือพระสามีไปอย่างเดียวแล้วภรรยาอยู่บ้านอย่าไปทั้งคู่ เวลาไปกินอาหารนอกบ้านก็พาไปทั้งคู่ไปหาดนาราทัศน์ก็ไปกันทั้งครอบครัวกันนั่นแหละคือบารักัตที่แท้จริงแล้ว แล้วแต่ละครอบครัวเป็นอย่างนี้ออกมาอยู่ด้วยกันเป็นชุมชนใหญ่ชุมชนนี้ก็มีคุณภาพโดยอัตโนมัตินะครับ คุณย่าป่วย นะคุณย่าป่วยอยู่แต่เขาไม่ยอมละหมาด บอกแล้วเขาก็ว่าขี้เกียจ เราควรทำอย่างไรดีแล้วถ้าทำแล้วเขายังดื้อจะต้องทำไงอีก ผมนี่ยังหาคำตอบไม่ได้นบีบอก สี่บุคคลที่รับดุอามุสตยาบคือป่วย คนป่วยนอนอยู่ขอดุอาเยอะๆอัลลอฮ์รับดุอาเพราะป่วยอยู่ แต่แปลกคนป่วยส่วนใหญ่ ไม่ละหมาดโดยเฉพาะคนไปเยี่ยมก็ไม่ละหมาด ทีเลยห้องพิเศษไม่ละหมาดทั้งหมดเลยคนป่วยต้องละหมาดคนป่วยต้องเตือนคนคนมาเยี่ยม คนมาเยี่ยมต้องเตือนคนป่วยถ้าป่วยลำบากจะละหมาดสองเวลาอุลามะอนุญาตให้รวมได้ เพราะลำบาก โอ้สายระยงระยาง ทำไมอ่ะอ่านละหมาดได้ไหมไม่ได้แต่ยำมุมได้ไหมไม่ได้ ทำไงเนียดละหมาดได้ละหมาดเลยครับ มัสตะตอตุมสุดความสามารถ นะสุดความสามารถกุรอาน ไม่ใช่ว่านอนอยู่ปังง่าปังง่ายังเปิดโอ้ยลาดดำเนินว่ายังไงเนี่ย เสื้อแดงว่าไงเนี่ยเอ้าอะไรมันก็ไม่รู้ ถามว่าจะไปหาอัลลอฮ์แล้ว มูจะมูจะเยอะๆมูจะจะ มูจะคือพูดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใช่ไหม กะแจ๊ะนี่แหละก็พูด มูจะมูจะ ก็มีโต๊ะคนหนึ่งใกล้ตาย ญาติญาติบอกโต๊ะมูจ้ามูจ้าโต๊ะกล่าวว่าไงรู้ไหม มูจ้ามูลอ หน้าก่อนหน้านี้ซะละ อัลลอฮ์ชีวิต ไม่ได้ให้ให้พูดมูจ้าพูดทำไมไม่มีประโยชน์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เห็นไหม ลักกินูเมาตากุมนบีบอกว่านี่หะดีษซอฮีฮ์ ถ้าบอกลักกินูเมาตากุมบิยาซีนจงขอสอนคน สอนยาซีนให้คนใกล้ตายอ่านยาซีนให้คนใกล้ตายนี่หะดีษดออีฟยิดดัน ลักกินูเมาตากุมบิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้สอนคนใกล้ตายว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พูดกับคนใกล้ตายบ่อยๆคนที่ไม่ค่อยสบายพยายาม ซิกรุลลอฮ์บ่อยๆอย่างที่ว่าซุบฮานัลลอฮ์ฮัมดีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์เลย คนนะรายงานโดยอบูละเอฮบินซาบิดาว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าไงรู้ไหม นานานะให้อับดุลลอฮ์ นาเนี่ยนาเนี่ยให้อับดุลลอฮ์ ยังห่วงอับดุลลอฮ์จะไม่ได้ที่นา แต่ญาติบอกว่าให้อ่านลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยเราเป็นซะอย่างนี้นะครับ ทำไมคนที่มีการศึกษามีปัญหาหย่าร้างมากกว่าคนสมัยก่อนอันนี้จริงไหม จริงจริงทำไมอ่ะ ก็อวดดีไง แจ๋วไง จบปริญญาโทปริญญาตรีจบด็อก ถูกไหมแต่คนสมัยก่อน เขารักกัน พี่น้องลองดูนะภาพ เวลาสามีภรรยาเขาแก่ๆแล้วก็เดินจูงมือกันไปนะ ภาพนี้น่ารักมาก แต่คนในยุคปัจจุบันที่มีการศึกษาสูงและหย่ากันเยอะเพราะอะไรเพราะตัวเองคิดว่าตัวเองก็มีดีตัวเองหาใหม่ได้ตัวเองมีความรู้ผู้หญิงบางคนมีความรู้แจ๋วโอ้ยหย่ามาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ได้ เลี้ยงดูตัวเองได้ไม่ต้องมาเลี้ยงหรอกเห็นไหม อย่างเนี้ยอย่างนี้เนี่ยทุกราย อัลลอฮ์ไม่ให้ประกาศหรอกครับผู้หญิงจะความรู้ขนาดไหนให้มากกว่าผู้ชายก็ด้วย มันมีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับสามีภรรยาผมเขียนเรื่องผู้หญิงหลังม่านมันมีข้อหนึ่งนะ ผู้หญิงจะต้องทำตัวแบบไม่รู้บ้างนะ ถ้าอาเลมทุกเรื่องสามีมันมันแป้วเหมือนกันนะ คือเราเหมือนแมวอะ แต่ภรรยารู้แบบแกล้งไม่รู้บ้าง อาแบะนี่อะไร เขาไม่รู้เออแบบแกล้งโง่บ้าง ถ้าฉลาดทุกเรื่องเนี่ยสามีมันโอ้โหนี่มัน โอ้โหเรานี่มันผู้นำได้ยังไงเห็นไหม นี่เนี่ยนี่อิสลามสอนถึงขนาดนี้นะครับ อิสลามสอนถึงขนาดนี้ฉะนั้นพอเวลาเรียนสูงๆตั้งมาตรฐานตั้งกำแพง มุสลิมะอย่างไรก็ยังเป็นความเป็นมุสลิมะหน้าที่ของมุสลิมะคือเลี้ยงดู ลูกๆของสามี รักษาทรัพย์สมบัติของสามีเอาใจสามีไม่ว่านางจะอเลมขนาดไหนก็ตาม เป็นผู้รู้จบคูเวตจบไคโรมาเวลานางมีสถานะเป็นภรรยาต้องเป็นภรรยาครับแต่เป็นภรรยาแบบมีกึ๋นไง เป็นภรรยาแบบคนที่มีความรู้เป็นภรรยาที่สามารถสอนลูก พี่น้องรู้ไหมเด็กที่ส่วนใหญ่เรียนฮาฟิซจบฮาฟิซท่องจำกุรอานตั้งแต่เด็กๆจากฝีมือแม่ทั้งนั้นนะครับ เด็กอินเดียอายุเจ็ดขวบพี่น้องไปเรียกมันได้เลยนะครับอัลกุรอานจำทั้งเล่ม วันนั้นผมกับเพื่อนเพื่อนบอกลองดูไหมนั่งเด็กเล่นฟุตบอลกันอยู่เด็กฮาฟิซจำทั้งเล่ม บอกไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้มานี่มานี่ ยกกุรอานต่อได้เลยต่อเสร็จไปวิ่งเตะฟุตบอลต่อ นี่ไง แต่ไปสืบแล้วเนี่ย วัฒนธรรมอินเดียอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้แต่อ่านกุรอานได้ทุกคนนั่นแหละครับแต่แม่จะสอนลูก แม่สอนลูก เราสอนไหม เราสอนอย่างนี้คือจูงลูกมานั่งดูลำยองด้วยกัน อันนี้ อันนี้หายนะเลยทั้งบ้านเลย นี่นี่ฉะนั้น แม่นี่สำคัญมากนะครับ อยากทราบว่ามีสุนนะเกี่ยวกับการแต่งงานในมัสยิดหรือบ้านหรือเปล่าคะอ่าคำถามดี ไม่มีหลักฐานบอกนะว่าเวลานิกาสถานที่ไหนดีที่สุด ไม่ได้บอกว่าที่สุเหร่าดี ที่บ้านดีไม่ได้บอก พี่น้องสะดวกที่ไหนที่นั่นแหละดีสำหรับพี่น้อง แต่อุลามะเขาก็ติงหน่อย ถ้าแต่งที่สุเหร่าเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือได้เวลานมาซทุกคนได้ละหมาด สังเกตไหมสังเกตไหมว่างานนิกาส่วนใหญ่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ค่อยละหมาดนะยืนสวยหล่ออยู่หน้าประตู หน้างาน แล้วแล้วแล้วเจ้าสาวเนี่ยก็ละหมาดไม่ได้สิเพราะอะไรแต่งหน้าตั้งแต่ตีสอง ทำผมตั้งแต่ตีสอง มันจะไปละหมาดยังไงอ่านนั้นละหมาดก็ไม่ได้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ฉะนั้น ถ้าถามว่าการนิกาที่ไหนดีที่สุดอันนี้ไม่มีหลักฐานบอกนะครับ ที่บ้านเราก็ได้ที่สโมสรที่ชมรมก็ได้ที่ไหนก็ที่มัสยิดก็ได้ที่โรงเรียนก็ได้ไม่มีปัญหาตรงไหนสะดวกได้หมดนะครับ หลังจากละหมาดสุนนะก่อนซุโบฮ์ก่อนที่จะทำการละหมาดฟัรดูต้องอ่านต้องกล่าวซิกรุลลอฮ์ก่อนหรือไม่หรือทำฟัรดู เดี๋ยวก่อนนะหลังละหมาดสุนนะก่อนซุโบฮ์ก็คือสุนนะสองรักาตก่อนละหมาดซุโบฮ์ก่อนที่จะละหมาดฟัรดูต้องกล่าวซิกรุลลอฮ์ก่อนหรือไม่หรือทำฟัรดูได้เลย การขอดุอาการซิกรุลลอฮ์เนี่ยไม่มีเงื่อนไขเขาเรียกว่าซิกรุลลอฮ์เนี่ยเปิด แต่ในกรณีที่อย่างที่ตอนเนี้ยสมมติพี่น้องกลับบ้าน พี่น้องเข้าไปนั่งในบ้าน ไปห้องของพี่น้องมุสลิมก็กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ได้ไหม ได้ไม่มี limit เพราะเป็นการซิกรุลลอฮ์ที่ไม่มี การจำกัด แต่ถ้าเราบอกว่าละหมาดซุโบฮ์เสร็จละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดซุโบฮ์เสร็จแล้วอ่านดูอาแล้วก็ละหมาดอันเนี้ยทำเป็นขั้นตอนแบบนี้อันนี้ไม่มีสุนนะห์นบี แต่ถ้าพี่น้องจะขอขออะไรก็ขอได้แล้วหลังจากนั้นก็ละหมาดฟัรดูละหมาดซุโบฮ์ แต่อย่าทำเป็นประจำหรือเป็นเงื่อนไขว่าละหมาดซุนนะห์สองแล้วกันหลังละหมาดซุโบฮ์เสร็จแล้วต้องขอดูอาต้องซิกรุลลอฮ์แล้วก็ละหมาดซุโบฮ์ต่อไม่ต้องเพราะมันไม่มีแบบเนื่องจากการขอดุอาการซิกรุลลอฮ์เป็นอิบาดะห์ที่ไม่มีรูปแบบพี่น้องขอเมื่อไหร่ก็ได้ขอตอนไหนก็ได้เช่นพี่น้องนั่งฟังผมอยู่ในใจพี่น้องก็กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ไม่เป็นไร ได้นะครับ ปัญหาความรุนแรงในบ้านจะเกิดจากสามีเป็นส่วนใหญ่อยากทราบว่าภรรยาควรทำอย่างไรอดทนอยู่หรือควรออกไปจากสามี ก็ต้องดูกรณีนะเขาเรียกก็ดูกรณีกรณีไป เช่นสามีแทนที่จะเลี้ยงเราด้วยข้าวหมกข้าวมันข้าวยำที่ไหนได้เลี้ยงด้วยศอกด้วยเข่า มันก็อยู่ไม่ได้อะครับ ใช่ไหมแต่เวลาออกนอกบ้านเป็นแมวแต่กับเมียเนี่ยโอ้โหเป็นเสือ นะพูดจาหน่อยเดี๋ยวขวาเดี๋ยวนู่นลำแข้งบางคนเตะป้าบแขวนไว้ที่เพดานเย็นมาแกะออกเตะต่อ โอ้โหเป็นกระสอบทรายอันนี้เนี่ยเพราะอิสลามบอกว่า เอาเรื่องความรุนแรงก่อน ก็เนื่องจากเราไม่เข้าใจอิสลามไง ก็อย่างที่ผมบอกนี่คือปัญหาใหญ่ สามีเตือนภรรยา สมมติภรรยาไม่คุมฮิญาบ เตือนนะไม่คุมฮิญาบนะสามภรรยาไม่ละหมาดฟัรดูเตือนนะไม่ยอมละหมาดอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แล้วนบีบอกหลังจากเตือนแล้ว บอกแล้วสองอาทิตย์เดือนหนึ่งก็แล้วยังไม่ละหมาดอีก ให้แยกที่นอน นั้นเธอนอนไปเลยในห้องฉันนอนโซฟาข้างนอก นอนเดือนแล้วสองเดือนก็แล้วภรรยาก็ยังไม่เปลี่ยน อัลกุรอานบอกว่านี่มันอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะ อัลกุรอานบอกว่าให้ ตีนางแต่ตีแบบไม่มีร่องรอย ตีให้อายตีที่แขน เนี่ยตีที่แขนให้อาย อย่าให้มีบาดแผลอย่าให้มีรอย โอ้ถ้ามีรอยก็ลำบากตื่นเช้าไปซื้อโจ๊กนู่นโอ้โหตา ครอบครัวนี้เลี้ยงด้วยลำแข้งเห็นไหม ไม่ต้องให้ใครมานินทาในบ้านเลยนะเราพาไปให้เขานินทาเอง เห็นยัง ฉะนั้น เนี่ย ก็เนื่องจากสามีไม่เข้าใจไงก็เลยทำความรุนแรงเพราะว่าทำร้ายร่างกายผู้หญิงภรรยาไม่ได้ ขนาดตีขนาดนางฝ่าฝืนอัลลอฮ์เตือนแล้วแยกที่นอนแล้วยังฝ่าฝืนตีแบบตีที่แขนแบบให้อายไม่ได้มีร่องรอยด้วยนะ เพราะตีแบบให้อายอย่างนี้ตีร่องเดี๋ยวเข่าเดี๋ยวเข่า มันไม่ได้ครับ แล้วนบีบอกว่าอย่าแม้กระทั่งถ้าตีนางก็อย่าตีที่แก้ม อย่าตบแก้ม ไม่ได้เพราะเพราะหน้าของเรามันห้องรับแขก ออกไปนอกบ้านเนี่ยอื้อหือปูดอื้อหือ จะไปพูดกับแม่ของเรายังไงถาม ปากนี่เลือดกบปากอยู่ เดินไกลๆนึกว่าทาลิปสติกมาที่ไหนได้เลือดกบปาก เห็นหรือยังว่านี่เนี่ยไม่ใช่อิสลามฉะนั้นทำไงพระเตือน ฟ้องอิหมัม ก็ดีประจำหมู่บ้านคืออิหมัมก่อน อิหมัมก็ไปหา อ้าวนี่บางบางเฮมสมมุตินะครับนามสมมุติบางเฮมอย่านะไม่ได้หลักการมันไม่ได้นะเราเป็นเขาเป็นภรรยาเราเขาออกจากอ้อมกอดของพ่อแม่แล้วมาอยู่กับท่านเขาเนี่ย เมื่อเด็กๆเนี่ยนะภรรยาของท่านท่านเองก็เหมือนกันพ่อแม่ประคบประงม ยุงไม่ให้ไตอะไรไม่ให้ตอม เขารักษาอย่างนี้พอมาอยู่กับท่านท่านทำยิ่งกว่าพ่อเขาอีกทำได้ยังไงไม่ได้ บอกแล้วอะไรแล้วเราในฐานะภรรยาอ้าวเชื่อปุ๊บ สามีเปลี่ยนอัลฮัมดุลิลละถ้าสามีไม่เปลี่ยนประเด็นมีสองช้อยให้เลือกข้อหนึ่งคนรับขอ ทนไม่ไหวเนี่ยให้ทางออกหมดเลยให้ทางออกหมด นะอิสลามมีทางแก้ไขนะครับ คำถามก็มาเรื่อยๆนะ อาจารย์ช่วยให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเอาเราะห์ของผู้หญิงหน่อยค่ะ เอาเราะห์ของผู้หญิงก็คือเปิดได้มากสุดนะมากสุดนะ หน้า และก็มือมือถึงข้อมือ เนี่ย อ่าอันนี้เปิดได้ นอกนั้นไม่อนุญาตให้เปิดเผย ส่วนใครมีความมีทัศนะเชื่อว่าการปิดใบหน้าเป็นวาญิบก็ปิด แต่ถ้าไม่ถึงไม่เชื่อว่าไม่ถึงทัศนะที่บอกว่าเป็นวาญิบก็เปิดเปิดหน้าได้แล้วก็มือทั้งสอง นอกนั้นถือว่าเป็นเอารอนะครับ งั้นเวลา เวลาเวลามุสลิมะละหมาด ต้องระวัง ผมไม่ได้นอกจากวัดอบ เนี่ยโรงแรมโอเรียนเต็ลเนี่ยเอ๊ะอะไร อิมพีเรียน โอเรียนเต็ลกรุงเทพ มาเลยกระดาษ จะละหมาดบาปไหมคะละหมาดได้ไหมคะแก้ผ้าละหมาด ฮะ เออเออผมก็เลยถามว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ย ฮะแก้ผ้าละหมาดไม่เข้าใจภาษา อ๋อก็เขาข้างล่างก็เข้าใจแหละข้างล่างอธิบายยังไงอ่ะ ใส่ไม่ใส่เสื้ออาใส่ตะละกง ผ้าถุง อ่าแต่ข้างในไม่ไม่ใส่ อ่า โนบราไม่ใส่ ประเด็นประเด็น อันนี้เป็นวัฒนธรรมของเราเลยใช่ไหม คนก่อนๆก็ทำ ประเด็นคือว่าผ้าตะละกง บางเห็นสีผิวไหม อ่ะตอบก่อน ถ้าไม่บางเห็นสีผิวใส่ได้ ถ้าบางเห็นสีผิวอ่ะ อันนี้ไม่ปกปิดเอารอ งั้นเอารอเนี่ยปกปิดร่างกายเปิดได้อย่างน้อยสุดหน้ามือทั้งสอง ประการต่อมาชุดต้องไม่รัดแล้วก็ไม่บางเห็นสีผิวนี่เรียกเอารอ อ้าวใส่ตะละกงใส่ผ้าถุงปิดหมดปิดเอารอปิด นะ ไม่เห็นสีผิวใช่นะใช่อย่างเงี้ยละหมาดซอแต่มันประเด็นก็คือเวลาเราสุญูดพัดลมมันเปิดเนี่ยตะละกงมันปลิวกลับตลบ เปิดเอารอไหม เปิดครับ ถ้าอย่างนั้นมันต้องรีบปิด ถ้าไม่ปิดอ่ะโอ้ยเย็นดีเหมือนกัน ละหมาดไม่ซ้อเลยนะใช้ไม่ได้ ฉะนั้นนี่ไง ฉะนั้นเราเราก็รู้ว่าอ๋อหลักการเป็นอย่างนี้ที่ถามมาก็ดีเหมือนกันเนี่ยเรื่องของหลักการฉะนั้น เอาเราะของผู้หญิงนั่นก็คือว่า หนึ่ง ต้องปิดสีผิวไม่เห็นสีบางถึงสีผิวสองต้องไม่รัดรัดรูป นะแล้วก็เปิดได้มากสุด มากหน้ากับฝ่ามือนะครับ ผมไปอุมเราะห์ปีเนี้ยเมษาที่ผ่านมาไป ละหมาดที่กาบะ นี่กาบะอยู่ตรงนี้นะ ผมอยู่ประมาณแถวที่แถวที่สามแถวที่สามแถวที่สี่เป็นของผม ปั๊บพอสุญูดปั๊บเงยขึ้นมา ผมลุกขึ้นมาปุ๊บไอ้ข้างหลังยังไม่ลุกไง เป็นคนอาหรับเป็นวัยรุ่นนะอาหรับ แต่ใส่กางเกงหลุดตูดอ่ะ อืมแล้วอยู่ข้างหน้าเรา เงยขึ้นมานึกว่าภูเขาอูฮุด <laughs> อยู่หน้ากาบ้าด้วย หมดเลย จะได้ผลบุญแสนเท่าเหลือเหลือเก้าพันป่ะไม่รู้ ถึงเก้าอืมไม่ไม่อยู่ตรงเนี้ยแล้วคือคนตัวอ้วนเสื้อเล็กพอเวลาสุญูดเป็นไง ขึ้นขึ้นเปิดเอาเหรอเพราะเอาเราะของผู้ชายสะดือถึงหัวเข่า อืม อืมนะนึกว่าภูเขาอูฮุดจริงๆเลย สตรีคุมฮิญาบปิดหน้าแต่เท้ายังอยู่ ข้างนอก หมายถึงไงตัวตัวอยู่ในบ้านเท้าอยู่นอกบ้าน เอาให้แน่เอาให้แน่อันนี้ต้องให้เคลียร์ต้องให้เคลียร์ อ่ะเอาใหม่ สตรีคุมฮิญาบปิดหน้าแต่เท้าอยู่ข้างนอกไม่ได้ปิดหมด อ๋อไม่ได้ปิดละเท้าโผล่บ้างอะไรบ้างอะ ถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกคือบาปบาปนั้นตกถึงสามีด้วยหรือเปล่า ถามดุนะเนี่ย ถ้าถ้าเกิดเห็นฝ่าเท้าแลบมาแลบไปอุลามาบอกยังพอได้ ถ้าหลังเท้านี่ต้องปิดแน่นอน นะเช่นสมมุติว่ามุสลิมสวมถุงเท้าและไอ้ฝ่าเท้าเนี่ยมันมีรูมันขาด หนูกินบ้างอะไรบ้างเป็นรู แล้วเห็นอันนี้ไม่เป็นไรพอได้ แต่หลังเท้านี่ต้องปิด อันที่จริงแล้วคือถุงเท้าก็ใส่แหละมุสลิมต้องใส่ ต้องสามีก็ต้องสั่งบอกว่าให้ใส่ถุงเท้า ถ้านางฝ่าฝืนเนี่ยสามีสั่งแล้ว นะครับ สามีอาริยานในฐานะเป็นผู้นำก็ต้องทำตามขั้นตอนของหลักการอย่างที่อัลลอฮ์ว่าไว้ต้องเตือน แยกที่นอนถึงขั้นแยกที่นอนเลยเหรอเนี่ย นี่คือหลักการนะ ก็ต้องเตือนนางฉะนั้นถ้าไม่เตือนสิสามีผิด แต่ถ้าเตือนแล้วภรรยาไม่เปลี่ยนแปลงสามีรับด้วยไหมรับด้วยถ้าสามีไม่เปลี่ยนให้มาเป็นนะให้ทำสิ่งที่ถูกต้องต้อง ต้องบอกจนกระทั่งภรรยานั้นเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าสามีพูดตรงกับหลักการอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ประการใดภรรยาสเมียนาวะตอนาเชื่อฟัง นะ มี มีพ่อ มีสามีคนหนึ่งบอกภรรยาว่าเธอไปงานแต่งงานไม่ต้องคุมฮิญาบไปก็ได้ เพราะเพราะเธอถอดหัวเนี่ยสวยกว่า โอ้โหอันนี้บาลาจะลงนะ มีที่ไหนนะครับภรรยาสามีตัวเอง โชว์ความสวยของภรรยาให้คนอื่นดูอ่ะ อันนี้หนักเลยนะอันนี้หนักเลย ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย ตีสิบครึ่งแล้ว เอ้าไม่กลับสายบุรีแล้วกลับ <laughs> เห็นยังหน้าสดใสอยู่วันนี้ผลบุญอะไรนะเลยกับคำถามนะครับ อ่ะเอานะ คำถามนี้ เพราะว่า วัน วันละนิดวันละหน่อยไม่หน่อยนะเยอะนะ อยากทราบว่าในกรณีที่เราเป็นครู แล้วลูกศิษย์เกิดมีการท้องก่อนแต่ง เราจะต้องทำอย่างไรแล้วการแต่งงานช่วงท้องนี้นิกะของเขาใช้ได้หรือไม่เป็นโมฆะไหม ซอไหมโอ้คำถามดีมาก ผมก็เขียนเรื่องนี้ในเรื่องเดียวกันนะครับใครไม่ตอบเราตอบ ฟังให้ดีนะ คนท้องเนี่ยไม่มีฮุกกลมอะไรทำในขณะที่ตั้งครรภ์ ในขณะที่ตั้งครรภ์ไม่อนุญาตให้ทำเกี่ยวกับฮุกกลมของศาสนา เช่น ถ้าสามีหย่าภรรยาขณะตั้งครรภ์ ฮุกกลมของผู้หญิงคนนี้เงื่อนไขถ้าเป็นการหย่าธรรมดาสามเดือนใช่ไหม แต่ถ้าตั้งครรภ์หย่าขณะตั้งครรภ์จนกว่าลูกคลอดก่อน